สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เท่าพิภพ จวกอัศวิน มาจากการแต่งตั้ง ไม่เข้าใจปัญหาคนทำมาหากิน ชี้ กระดกหมดก่อนสามทุ่ม กระทบสุขภาพ จากกรณีที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า การดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารจะต้องเป็นร้านที่ได้มาตรฐาน และขายได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเท่านั้น จะไม่มีการขยายเวลาหากดื่มไม่หมดก็เททิ้งไป นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร ส ส กรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล กล่าวว่า หลังจากได้เห็นคำสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกอัศวินแล้ว รู้สึกสลดใจ และเห็นใจคนกลางคืนเป็นอย่างยิ่ง ที่มีผู้ว่ากทม.ซึ่งไม่สนใจ และไม่เข้าใจธุรกิจกลางคืน หรือคนกลางคืนเลยแม้แต่นิดเดียว สาเหตุอาจเพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เป็นตำรวจมาทั้งชีวิต จึงเคยชินแต่การใช้คำสั่ง ถึงเวลาก็มีเงินเดือนมา ดีไม่ดีปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทง ก็ไม่รู้ว่ามีกระเช้ามาด้วยหรือไม่ ชินกับการรับ กระทั่งตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพ ก็รับมาจากตำแหน่งแต่งตั้งของผู้มีอำนาจ ไม่ได้มาจากประชาชน จึงไม่เข้าใจปัญหาของคนทำมาหากินเลย อยากให้ผู้บริหารนโยบายประเทศนี้ เลิกเสียทีกับการเอาการดื่มสุราในร้านอาหาร หรือธุรกิจกลางคืน มาเป็นแพะรับบาปในการปัดความผิดพลาดการกำกับนโยบายสาธารณสุขของรัฐ ทั้งการบริหารแผนวัคซีน หรือการตรวจเชิงรุกต่างๆ ส่วนการเปิดประเทศในครั้งนี้มองว่าจะล้มเหลวตั้งแต่ไม่เริ่ม เพราะธุรกิจกลางคืนคือสีสันของกรุงเทพ เป็นเอกลักษณ์ที่มีชื่อเสียง และสำคัญไม่แพ้ตัววัดวังต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากจะมาสัมผัส ทั้งยังสร้างเงินและงานให้กับคนกรุงเทพจำนวนมาก ผมจึงหวังว่าโอกาสที่คนกรุงเทพจะได้เลือกใหม่ จะมาถึงเร็วๆนี้ เพราะหากวันหนึ่งวันใดที่เรามีผู้ว่ากทม.ที่มาจากการเลือกตั้งได้ เชื่อว่าการออกนโยบายสำหรับเมืองมหานคร และผู้คนในเมืองคงดีกว่านี้ และเมื่อวันนั้นมาถึง เราคงได้ดื่มหมดแก้ว เพื่อฉลองกันในโอกาสที่ได้เห็นว่าผู้ว่าอัศวินของคณะรัฐประหารกลับบ้านไป นายเท่าพิภพกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ